สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่ 20 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมารับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระอาจารย์วัดดงนาเพลินค่ะ พี่น้องมื้อนี้นะคะ อาจารย์เล่าเน้น ละวงกลม ให้สองคู่นะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของพระอาจารย์เพิ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแนวทางของพระอาจารย์นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
อ้าวสาธุสาธุ
ค่ะ
โดนโทรมาทีนึงเนาะ
ค่ะ
เดินโทรมาหาได้ก็อยู่หัวปอยล่ะ
ค่ะ
โอ้ยวันนี้หันเนาะอัน ก่อนสองมือเลขสิออกแนวทางสิออกมุ้ยผู้ใดโทรมาบอกว่าสอมาเพิ่นก็บ่มาเพิ่นก็มาทายทีเดียวนึง
ค่ะ
บอกแม่นวลบอกว่าสอสูตรนั่นเพิ่นก็มาทายเอาทีเดียว
ค่ะ
ว่าแนวทางกับเขาได้สูตรเขา04ตรงๆเลยนะ
โอ้ยจะได้บ่ได้โทรหาเนาะค่ะ
เขา 04ตรงเลยแต่ว่าพวกอ้ายพวกหยังพวกกันถือลายคือหยังนี่
ค่ะ อืมค่ะพระอาจารย์
พวกอ้ายพวกหยังถือเบิดอ่ะ ตัวเอากวานที่เขามันเป็นจังซี่
ค่ะ
อันเขาเจ้าฝันน่ะ4คนเขาเจ้าฝันอันเดียวกันไหม
ค่ะ
เขาเจ้าฝันว่าจังซี่ฝันว่า เครื่องบินส้นเฮี้ยนเครื่องบินตกเฮี้ยนละบาดนี้ ไฟไหม้เฮี้ยนรถส้นเฮี้ยน
อืม
พายุพัดเฮี้ยนหลังเดียวมุนเบิดเลยเนี่ย
ค่ะ
อันผู้หนึ่งอยู่พัทยาฝันผู้หนึ่งอยู่ชลบุรีผู้หนึ่งอยู่บ้าน
ค่ะ
ผู้หนึ่งอัน ผู้หนึ่งอยู่บ้านเมียผู้หนึ่งก็อยู่บ้านฝันแนวเดียวกันไหมยายก็ฝันว่าเฮี้ยนพังว่าซั่น
ค่ะ
วันนี้ ก็ยังมือเช้ามายายมาล้มขาหักนะ
อืมค่ะ
อยู่โรงพยาบาลหมดเลยอยู่โรงพยาบาลหมดเลยอุดรไง
โอ้ จ้ะ
วันนี้ยายมาล้มขาหักเพิ่นก็เลยว่าซื้อๆเอาเด้อ อันเลขที่บ้าน04ว่าซั่น
อ้าวตรงๆตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
ยายบอกว่านี่เลยเอามาปล่อยในคลิปก็เจ้าโคผู้ได้นะ
ค่ะ
มันก็ถ่ายโหดขึ้นไอ้ดอกชอบมึงก็ได้
<laughs>
แต่ว่าเนี่ย แต่ว่าฝันงวดนี่ ฝันว่าย้ายออกอันฝันว่าย้ายกลับมาเฮียนเลยแต่ว่าเลขบ้านมัน 40/04 นี่
โอ้40/04เหรอคะ
ฝันว่าเรากลับมาเฮียนเอ้าย้ายหมอเคยเจ้ากลับมาไว้แถวว่าซั่น
ค่ะ
เอ้าหมอให้แม่กลับมาได้หรอว่าซั่นแม่เศร้าแล้วพะนะ
ค่ะ
ตื่นมาเปล่าโทษไปหายายโอ้ยายก็ดูนี่เลยเราบ่ได้เมื่อจักเที่ยดอกว่าซั่น
อืม
อันเพิ่นก็บ่ได้กลับดอกอันอยู่นี่ล่ะอันแนวคู่ว่าซั่นโอ้ข่อยฝันบ่ซั่นนะไปคนบ้านแม่นอีหลี
ค่ะ
ฝันว่าจะนะสนอกัน บ้านเลยมา บรรดาเพิ่นกลับมาบ้านแล้วเนาะถ้าเก่ามันเคยออกน้ำอีกเด้ออกบ้านออกอายุเพิ่นเด้ถ้าเก่าออกกันฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ
แต่เลยว่า ฝันนี่แล้วก็เลยมาเตี่ยวแนวทางกันนะ เพิ่นอายุ81ย่าง88
โอ้87ยัง88นะคะ
แม่น
ค่ะ
มันต่าง อันนี้มัน อันโมเมนต์ซุ่มพี่น้องโมเมนต์ซุ่มอาซุ่มยังฝันเนาะนี่มันอาจารย์ฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันว่ายายเรากลับมาเฮียนแล้วบาดนี้เลยโทรไปถามยาย เพิ่นน่ะเอี้ยเลยบอกอยู่ว่าเพิ่นอยู่ตึก96ยะอัน ห้อง92ว่าซั่นโอ้ยห้อง29ว่าซั่นนั่นว่าอยู่92ให้หลงปากแล้ว
อยู่ตึก96เหรอคะ
อยู่ตึก96อยู่ห้อง29
อืมค่ะ
เอี้ยเพิ่นว่า อยู่ห้องนี้ล่ะอยู่
ค่ะ
เพิ่นบอกสุฟังยามคืนนะแล้วก็จากมาบ้านอยู่ดอกผู้เฒ่าลมขาหักเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมาทาม ฝันเห็นเพิ่นมาทามันคงมาออกอายุเพิ่นนั่นนี่
ค่ะ
มันมัก87กับ29 มัก
ค่ะ
แต่ว่าแล้วก็ โอ้ก็ว่ามัน จะฝันถึง4กับผมก็ว่านี่คือมันสิกลับขึ้นมาออก04อัน40
ก็บ่แน่เดะค่ะพระอาจารย์
แม่นอยู่เนี่ยเขา เฮ็ดเอาแนวเฮ็ดออกเนาะ แนวเขาจับเนาะได้จับได้ตัวใดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันสิกลับขึ้นมาออกคือว่าบ่ว่าเรากลับมาบ้านแล้วนะว่า
อืม
ก็เลย ตอนเราล้มนี่แหละเดี๋ยวเราไปหาหมอเราก็ว่าสุภาอากันเสื้อรถเด้อ4004ว่าซั่น
ค่ะ
ออกให้เราอีหลีนี่ล่ะ
อืมค่ะ
แนวป่านอายุเพิ่นก็81ย่าง88อยู่ตึก69ห้อง29นะโอ้ตึก69ห้อง29หั่นล่ะ
ตึก69หรือ96คะพระอาจารย์
96ว่าซั่นเพิ่นว่า
ตึก96ของ29นะคะ
ตึกพระสังฆราชฮะ
อืมค่ะ
ก็จังว่า มันก็จะกลับบ่ดอกพี่เนาะ
ค่ะพระอาจารย์
นี่ว่าก็ฝันว่าจังซี่ล่ะก็ คนหลายคนฝันเนาะมื้อนั้นเนาะก็ยังว่าได้สุมพากันสุมหัวกันฝันนั่น
ว้ายสุมหัวค่ะ
ก็เลยลงคลิปไว้ล่ะสุมหัวกันฝันออกอีหลี
ค่ะ
เรื่องเลขออกแล้วโอ้ย หัวขวนกันอยู่ผู้ใดก็ได้เลขออกได้บอกคนซั่นเนาะ
ค่ะ โอ้ยก็สิถึกหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ
แม่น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 ก็จะไปพากันถือแน่อยู่
อืมค่ะโอ้ยายเราก็บอกคิวบอกข่าวอีหลีนะคะยายน่ะ
แม่นโยมแม่ก็บอกแม่นคักแม่นแน่เนาะโอ้ก็คาดเราสิเก็บเนาะเขาเจ้าก็ฝันว่า รถส้นเฮียน เฮียนไฟไหม้พายุพัดเฮียนเครื่องบินตกใส่เฮียนเนาะ
อืม
ลุกมาแล้วว่าสิไปเหี่ยวยามขึ้นแล้วล้มขาหักซ้ำแล้วล้มตุบลงขาหักนะ
โอ้ ค่ะ
ก็เดินก้อนเลขสิออกสองมือว่า นี่ว่าโอ้ยแต่นี่ตุนเนาะผู้เฒ่าเราก็เฒ่าแล้วคือว่าอายุเราเนี่ยเนาะ
ค่ะแล้วแต่ว่าเรายังแข็งแรงอยู่ดิเราบ่แม่นคน
อันนี้เราได้อายุอันเราได้อายุน้องสาวที่มาใส่น้องสาวเอาอายุใหญ่ไปใส่ อันนี้ใหญ่เลยได้อายุน้องสาวมาใส่
โอ้ที่จริงยาย
ปกติแล้ว
เราอายุเท่าไหร่คะ
ปกติเราอยู่90กว่าเลยดิ
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเขาเฮ็ดให้ผิดอ้าว ก็แนวทางกับ นี่ล่ะมักกับมัก87กับ29นี่ล่ะ
อ๋ออันนี้
อย่าลืมล่ะ40บัดหามันว่ามันกลับมาบ้านเฮียนมาซ่านเนาะ
จ้าพระอาจารย์
มันบ่ออก40เนาะ
ค่ะ
โอ้มันบ่เนี่ยเด้แนวทางเฮาซุมื้อนี่นั่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกค่ะพระอาจารย์ออกแล้วก็ออกอีกได้คือกันนะคะพระอาจารย์ค่ะ
แม่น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 เอาก็ มีเท่านี้ล่ะความฝันก็ได้
จ้าพระอาจารย์
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะจากพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์เล่ามักส่วนตัวคือ87แล้วก็29เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์วัดดงนาเพลินค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แนวทางมื้อนี้ค่ะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อถ้ามักถ้าชอบแนวทางในชุดนี้ก็อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมมีโชครางวัลใหญ่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะจากพระอาจารย์วัดดงนาเพลินค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี